เชิญท่านสรชาติวิทยาสุวรรณพรหมอภิปรายครับ
ครับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กับผมสรชาติ สุวรรณพรหม สมาชิกวุฒิสภาจากจังหวัดหนองบัวลำภูท่านประธานครับ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับทางการท่าเรือแห่งประเทศไทยครับ ที่นานๆท่านจะได้แก้ไขกฎหมายสักครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเจ็ดสิบกว่าปีเจ็ดสิบสี่ปีแล้วที่ใช้กฎหมายนี้มาแต่ก็ยังใช้ได้อยู่ครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ความเป็นจริงกฎหมายของท่านเนี่ยมันควรจะแก้ไขก่อนหน้านี้แล้วนะครับ หลายประเด็น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วุฒิสมาชิกหลายท่านอภิปรายไปนะครับเขาเปลี่ยนกันจากผู้อำนวยการเป็นการท่าเรือเป็นการท่าเรือเนี่ยนะครับเป็นผู้ว่าการเนี่ย รัฐวิสาหกิจเขาเปลี่ยนกันหมดกันหมดแล้วอ่ะของท่านเปลี่ยนหลังสุดอะครับเพราะจริงๆแล้วท่านควรจะแก้ไขก่อนหน้านี้ได้ซ้ำไปในตำแหน่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้น รวมไปถึงอำนาจหน้าที่ของผู้ว่าการการท่าเรือไม่ได้ที่กำลังแก้ไขขึ้นมาที่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นอำนาจหน้าที่เขาแก้ไขกันมา แต่วันนี้เองผมขออนุญาตกราบเรียนกันว่า รัฐวิสาหกิจหลายวิสาหกิจ เขาก็แก้ไขวัตถุประสงค์และการทำหน้าหน้าที่มามากมายแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติธกสเขาเกิดมาเพราะท่านเขาแก้ไขไปแล้วหลายรอบมาตราเก้าให้อำนาจหน้าที่ขยายขอบเขตของการให้สินเชื่อธกสจากการเกษตรเครือข่ายการเกษตรเพิ่มเติมแล้วก็โครงการต่อเนื่องการเกษตรที่เกิดขึ้นคือการขยายอำนาจหน้าที่ธรรมดาธรรมดาที่เกิดขึ้น แต่วันนี้เองมาเห็นการแก้ขอแก้ไขอำนาจหน้าที่ของการท่าเรือเนี่ย มันค่อนข้างแปลกไปสักนิดหนึ่งครับท่านประธานครับ เพราะก่อนหน้านี้ท่านมีอำนาจหน้าที่ท่านไม่เคยคิดที่จะแก้ไขอำนาจหน้าที่ แต่พอมามีข่าวคราวจะมีกฎหมาย Entertainment Complex ขึ้นมาปั๊บเนี่ยท่านมาขอแก้ไขอำนาจหน้าที่เนี่ยครับมันเลยเป็นเรื่องที่หลายคนตั้งค่าความแคลงใจเกิดขึ้นว่าทำไมมาแก้ไขกฎหมายการท่าเรือเอาในช่วงที่จะมีการแก้ไขกฎหมาย Entertainment Complex เข้าสู่สภา นั่นเป็นสิ่งที่ผมเองต้องขออนุญาตกราบเรียนกับท่านครับ ท่านประธานที่เคารพครับ เราไม่พวงจะแก้ไขเท่านี้เท่านั้นเองครับ เราก็พ่วงประเด็นอื่นๆซึ่งผมเชื่อว่าเป็นประเด็นที่ดีในการแก้ไขเพิ่มเติมขึ้นมาไปว่าจะเป็นการรับเรื่องราวร้องทุกข์การสงเคราะห์ต่างๆของการท่าเรือ มันควรจะรับการแก้ไขตั้งนานแล้วแต่ท่านไม่เคยส่งมาแก้ไข นะครับ การแก้ไขรูปแบบของคณะกรรมการนะครับของการท่าเรือนะครับ เขาก็พูดกันมานานว่าควรจะมีการแก้ไข แต่เอาละมันเป็นโอกาสดีของท่านที่ท่านได้มีโอกาสกับรัฐบาลมัน ไปทิศทางเดียวกันเรื่องของนโยบายในการมีเพราะจากการแก้ไขวัตถุประสงค์อำนาจหน้าที่ของการท่าเรือให้มันรองรับที่เกิดขึ้น มันเป็นสิ่งที่เขาพูดกันมาทุกยุคทุกสมัยแล้วก็พูดกันก่อนหน้านี้ว่าท่านไม่แก้ก่อนหน้านี้แต่ท่านมาขออำนาจตอนแก้ไขหน้านี้เป็นหน้าที่ที่ท่านต้องมาขอชี้แจงแล้วว่าทำไมต้องมาขอแก้ไขอำนาจหน้าที่ถึงตรงนี้ เจ็ดสิบสี่ปีที่ผ่านมานั้นน่ะท่านทำมาแล้วมันมีปัญหาอะไร ท่านไม่เคยแก้ไขเลยเหรอนะครับสี่สิบห้าสิบปีที่ทำมาเนี่ยครับในขณะที่พรบของรัฐวิสาหกิจอื่นเขามาขอแก้ไขอำนาจหน้าที่กันไปหมดแล้วครับของท่านเพิ่งมาขอแก้ไขในวันนี้ซึ่งเป็นช่วงเดียวกับการที่ท่านจะมีกฎหมายให้มันเข้าไปเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรและก็เข้าสู่วุฒิสภาจึงเป็นที่ทางแกงใจของเพื่อนสมาชิกหลายๆในเกิดขึ้น ท่านประธานที่เคารพครับ ผมเข้าใจดีครับว่ากฎหมายนี้เป็นกฎหมายเก่าครับ เราวันนี้เราแก้ไขไม่ได้มีการปรับปรุงโครงสร้างหรอกครับ เนื่องจากว่าเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายเป็นรายมาตราเท่านั้นเอง เจ็ดแปดประเด็นที่เขาที่ท่านเสนอมาเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกท่านเห็นด้วยกับหลักการทั้งหมดนะครับ จะมีอยู่ข้อเดียวเท่านั้นแหละครับที่ยังท้วงติงท่านมากๆหน่อยคือเรื่องอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมาธิการของกรรมการครับผู้ว่าการเท่านั้นเองนะครับการขยายขอบเขตหน้าที่ของการท่าเรือประเทศไทยเพราะว่าก่อนหน้านั้นท่านท่านไม่ได้คิดที่จะมาขยายอำนาจหน้าที่แต่มาคิดเอาวันนี้เท่านั้นเอง ท่านประธานที่เคารพครับจึงเป็นสิ่งที่ต้องขออนุญาตกราบเรียนวันนี้ว่า ฝากกรรมาธิการหลายๆท่านครับ เราต้องทำหน้าที่ในการไปตรวจสอบช่วยกันในการไปทำหน้าที่ในการกรองกฎหมายว่า กฎหมายอย่างเนี้ยซึ่งเวลาอย่างเนี้ย timing อย่างนี้มันเหมาะสมหรือยังนะครับแต่ถ้ามันยังไม่เหมาะสมใน timing นี้เลื่อนได้ไหมหรือแก้ไขบางข้อได้ไหมข้อที่ท่านยังไม่แก้ไขไม่จำเป็นก็ยังไม่ต้องเป็นที่จะแก้ไขที่เกิดขึ้น เพราะท่านใช้มาเจ็ดสิบสี่ปีเนี่ยครับมันไม่มีปัญหาแต่จะมีปัญหาตอนปีเนี้ยนั่นคือสิ่งที่หลายคนคลางแคลงใจแล้วก็อยากจะฝากกรรมาธิการหลายท่านเข้าไปทำหน้าที่ในสิ่งตรงนี้เกิดขึ้น เสียดายครับว่ากฎหมายฉบับนี้นั้นได้ล็อกหลักการเอาไว้แค่แปดข้อครับ ถ้าสู้ว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยเป็นแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายใหม่ทั้งฉบับเนี่ยครับโดยการยกร่างมาใหม่เนี่ยมันจะได้มีโอกาสในการแก้ไขกันทั้งหมดที่เกิดขึ้น วุฒิสมาชิกจะใช้อำนาจอย่างเต็มที่ในการแก้ไขได้ แต่ท่านเป็นการแก้ไขกฎหมายเก่าที่มีอยู่นะครับในแปดประเด็นในแปดหลักการนี้ซึ่งเรามีอำนาจหน้าที่ในการแก้ไขเกินหลักการนี้เลยนะครับก็ต้องขออนุญาตกราบเรียนกับท่านประธานที่เคารพว่าเป็นกฎหมายที่เป็นโครงสร้างอย่างนี้ครับ ผมเชื่อนะว่าวุฒิสมาชิกหลายท่านก็เหมาะที่จะไปนั่งทำหน้าที่ในการเป็นกรรมาธิการในกฎหมายซึ่งเขามีโครงสร้างอยู่แล้วที่เกิดขึ้น ผมเองเนี่ยครับอยากจะเป็นกรรมาธิการกฎหมายที่ใหม่ๆครับไม่ว่าจะเป็นกฎหมายทางรางกฎหมายตัวร่วมอย่างนี้ครับเขาไม่ให้ผมเป็นนะครับ กฎหมายเหล่านั้นคือกฎหมายที่ผมต้องการเข้าไปดูโครงสร้างทางกฎหมายในการทำกฎหมายที่เกิดขึ้นมา ผมเสนอชื่อผ่านเข้าไปนะครับในหลายรอบแต่ก็บอกว่าให้ผมมาอยู่กฎหมายนี่แหละ ยังไงก็แล้วแต่ครับผมก็ยินดีครับที่จะมาทำหน้าที่ตามกฎหมายตามกรอบที่เพื่อนวุฒิสมาชิกอยากให้ผมเข้ามาซึ่งก็จะไปทำหน้าที่หลักในมาตราใน ข้อที่สามนี่แหละที่ท่านขอแก้ไขเพิ่มเติมขึ้นมาว่าอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการที่ขยายขอบเขต ซึ่งผมเชื่อได้ว่าเป็นประเด็นสำคัญในการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้เพียงประเด็นหลักก็คือการเพิ่มอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการในกฎหมายฉบับนี้นะครับตามที่เพื่อนวุฒิสมาชิกหลายคนตั้งข้อสังเกตที่เกิดขึ้น ท่านประธานที่เคารพครับ ผมอยากจะเห็นนะครับในวุฒิสภาแห่งนี้ครับ มีการจัดสรรกรรมาธิการให้ตรงตามความต้องการของเพื่อนสมาชิก ท่านอยากจะเป็นกรรมาธิการอะไรให้สอบถามกันครับเพราะมีมีกฎหมายหลายฉบับแบ่งกันไป ไม่ใช่ว่าคนนั่นคนนี้แล้วก็จับคนนั้นคนนี้ไปอยู่กฎหมายนี้โดยที่ยังไม่ได้สอบถามเจ้าตัวเลยว่าเขาอยากจะไปไหมที่จริงเขาก็ไปได้แต่เขาอยากจะไปกฎหมายอื่นที่มันดีกว่านี้เพราะกฎหมายมันมีตั้งสี่ห้าฉบับที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะยิ่งกฎหมายใหม่เข้ามาสภาอย่างมากมายที่เกิดขึ้นนั่นคือสิ่งที่ผมฝากท่านประธานไปยังผู้ที่มีหน้าที่ในการจัดสรรกรรมาธิการให้เพื่อนๆว่าควรจะมีการจัดสรรกรรมาธิการนะครับตามความต้องการของวุฒิสมาชิก เขาจะได้ไปนั่งทำกฎหมายที่มีคุณภาพผ่านกฎหมายไปให้กับพี่น้องประชาชนได้เห็นภาพว่าวุฒิสมาชิกได้ทำหน้าที่ในการกลั่นกรองกฎหมาย ไม่ได้มีหน้าที่ในการเป็นตายางประทับไม่ได้มีหน้าที่ในการขวางกฎหมายอย่างที่เขาว่ากันนั่นคือสิ่งที่ผมฝากท่านประธานนะครับไปยังผู้ที่มีอำนาจในการจัดสรร ตำแหน่งกรรมาธิการต่างๆให้เพื่อนสมาชิกและก็อยากให้เพื่อนสมาชิกหลายท่านที่ไม่มีโอกาสเป็นกรรมาธิการได้ไปนั่งเป็นกรรมาธิการด้วยกันทุกคนนะครับแต่คนที่เป็นมากๆแล้วเนี่ยครับก็ลดให้คนอื่นเขาได้เป็นมั่ง ประการที่สองท่านประธานครับที่อยากจะกราบเรียนว่าการซึ่งเราเอาประธานกรรมาธิการสามัญประจำวุฒิสภามานั่งเป็นวิสามัญทุกคณะเนี่ยมันไม่จำเป็นนะครับที่จะนั่งเป็นประธานเพราะท่านมีงานของท่านมีมากมายมากมายมหาศาลเฉพาะงานในประธานกรรมาธิการในสามัญตามข้อเจ็ดสิบแปดท่านก็มากอยู่แล้วครับพี่น้อง แล้วท่านก็ยังมาทำหน้าที่เป็นนั่งเป็นประธานกรรมาธิการวิสามัญแทบทุกคณะที่เกี่ยวข้องนี่เนี่ยครับเวลาก็เพียงพอแทนที่จะเปิดโอกาสให้กรรมาธิการคนอื่นเขาไปมีโอกาสไปนั่งเป็นประธานกรรมาธิการวิสามัญบ้างเขาจะได้ทำหน้าที่ได้บ้าง มันเลยกลายเป็นว่าวุฒิสมาชิกแถวหนึ่งแถวสองตอนนั้นที่มีหน้าที่เป็นประธานกรรมาธิการ วุฒิสมาชิกแถวสามห้ามเป็น มันจึงเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสภาแห่งนี้จึงขอฝากท่านประธานครับถ้าท่านมีโอกาสไปปรับปรุงและแก้ไขสิ่งเหล่านี้แล้วให้เปิดโอกาสให้วุฒิสมาชิกแถวสามเขาได้มีโอกาสเป็นประธานกรรมาธิการบ้างเขาก็มีความสามารถอยู่หลายท่านที่จะไปนั่งทำหน้าที่แทนท่านประธานวุฒิสภาประธานกรรมาธิการตามข้อเจ็ดสิบแปดซึ่งไปนั่งกรรมาธิการหลายคณะจนไม่รู้ตัวเองจะนั่งคณะไหนบ้างแล้วในขณะนี้นั่นคือสิ่งที่ขอได้ฝากท่านประธานครับ